เจอแล้วครับ แอ่วกาดเมืองยอง ขายปลาปิ้ง ปลาปิ้งคนเดียวนะ กำเดียวก็มาซื้อ ข้าวหลาม ข้าวหลาม เจอละ ข้าวหลาม ข้าวหลามเมืองยอง อันนี้ข้าวหลามน้ำอ้อยฮะ เฮ็ดเอาคนเดียวฮะ อ๋อ กำเดียวก็มาซื้อ มัดได้ก็เฮ้อ มัดได้ 1,000 ฮะ ครับผม ข้าวหลามเมืองยอง อันนี้ผักส้ม ส้มผักอะ ส้มผักเนาะ ปลาปิ้งอะ ปิ้งปลา ปลาอบเนี่ย
ปลาอบ ปลาจืน
ครับผม แม่ค้าชาวไทยองครับ ว่าปลาอบปลาจืนฮะ ก็ปลาปิ้งปลาย่างบ้านเรานะครับผม ตัวไหนก็เฮ้อ
ตัวได้ 1,500
ตัวไหน 1,500 จ๊าดนะครับผม ก็ไม่แพง กับแกล้ม เดี๋ยวก็คงจะมาซื้อนะ เดี๋ยวก็มาซื้อ แอ่วก่อน ไหว้ไก่ไหว้ก่อน ครับผม จะดูต่อนะฮะ ตอนนี้ก็ขายข้าวหลามนะครับผม เจอละ ตัวนี้ก็เจอละ ฮ้องหยัง โฮขนตุ้มอะ มันโถกินโฮมยะ มองโถกินโฮมมัน โฮขนตุ้มก็ใจ้เนาะ เรียกว่ามันแกวนะครับผม แต่ว่าที่นี่โฮขนตุ้มนะ โบราณ ภาษาไทลื้อนะครับผม แล้วก็มันแกวละแวกก็ใจ้เนาะ ครับผม เดี๋ยวพาดูต่อนะฮะ